รอทุกคนเข้ามาสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะคะระหว่างรอคนด้วยเนาะเพราะว่า
สวัสดีคร
มันจะได้ไม่เงียบ
ับวันนี้มาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะร้องเพลงเอง
ก็กลัว
ให้คนเข้ามาก่อนเนาะเราค่อยพูดพร้อมกันก็ได้เนาะ
ใช่
รอกันก่อนเล่นกระดิ่งรอกัน
โอ้ย 600คนแล้วเธอ
ทุ่ มครึ่งไม่มีอยู่จริงนะค
600 แล้วเหรอ
600
ะ
ครับเป็น
แล้ว
ทุ่มครึ่งไม่มีอยู่จริง
เวลากันเลยมากครับตอนนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็ มากับนี่ spoil เป็น
พี่ลุงพูดกับน้องหน่อย
ยา ย้อมผมนะครับผมยาย้อมผมที่มีอย. spoil ไว้ก่อนเลยว่าประมาณนี้
ครีมย้อมผม
ครีมเหรอครับ
มา
ใช่
เป็นครีม
ให้กำลังใจ
ครับเป็นครีมค่ะ
ใช่ไหมเป็นครีม
ครับ
ได้
พี่ลุงเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเตรียม
สวัสดีค่ะ
<laughs> มา
เดี๋ยวนะคะขอเข้าอ่านคอมเมนต์
ผมงอกติดไหมอ่ะเริ่มละ
ผมฮะ
เนี่ย
แม่ทำไม
ฉัน
จริงปะเนี่ย
เอาเลยนะเรายังไม่บอกเลยว่าอะไรคือผมงอกติดไหมติด ใช้เองนะคะเป็นผู้ใช้เองก็เลยพูดเองนะคะระหว่างที่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อืม
CEO สาวคนสวยของเรานะกำลังดูอยู่นะ
กำลังนะคะ
CEO สาวกำลังดูผมงอกติดไหมติด
ใครพร้อมที่จะ
ติดแต่ว่าต้องเป็นสี เข้มๆหน่อย
กดตะกร้านะครับก็กดได้เลยถึงเราจะไม่ยังไม่ได้พูดสรรพคุณก็เถอะ
เฮ้ย มีคนสวัสดีฉันด้วยล่ะบอสอุ้ยสวัสดีนะคะสวัสดีลุง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีคุณรุ้งใช่ไหม
ก็เป็นคนดังอยู่ในระดับหนึ่ง
ใครมาขอก่อนเนี่ย
แน่นอน มีสวัสดีคุณลุงด้วย
นะ
1,700
มา 1,700 คนแล้วค่ะ
โอ้ยคนเยอะมากอ่ะ
ใช้ดีมากใช้อยู่
ใช้ดีมากใช้อยู่โอ้ขอบคุณมากค่
ขอกดเองได้ไหมกดเองแล้วแบบรว
ขอบคุณนะคร
ะ
ย
ับ
ได้พี่ลุงกดเลย
มา
ขอกดเองได้ไหมกด มา
มา 1,800 คนแล้วค่ะ
โอ้ กล่องเท่าไหร่คะโอ้โหน้ำตาลเข้มหน่อยค่ะ
มีสีแดงไหม
มาถึงเราขายกันเลยเหรอคะ
มีสีแดงมีค่ะสี milk tea ค่ะ
เป็นสีมิลทีนะครับ
ใช่ค่ะสี milk tea brown
อ๋อ
กดซื้อได้ที่ไหนตะกร้านี่อะไรครับ
ตะกร้ายัง
ตะกร้าขึ้นยังตะกร้าขึ้นยัง
ดึงแล้วเหรอ
ขึ้นตะกร้าครับ
อ๋อเหรอคะ ไหนคะ
ปรึม
เฮ้ยคำถามนี้เยอะนะ CEO สาวคนสวยปิดผม
คำถามว่าอะไรครับ
น้อง
งอกใช้สีไหน
อ๋อสาว
แบงค์คะทำไม
ดี
สวย
ตะกร้ามันเป็นอย่างนี้คะ
วันนี้ตื่นไปทำงานเพราะเมื่อคืนดูไลฟ์อ๋อ
มาดูของพี่หน่อยสิทำไมตะกร้ามันขึ้น แปลก
ผมสีดำติดง่ายไหมคะ
ทำไมช่องของหนูไม่เห็นตะกร้าคะของทุกคนเห็นเหรอ
เขาบอกว่าเสียงสะท้อน
อ๋อ
เสียงเราดีขึ้นยังคะ
จริงเหรอเสียงสะท้อนเหรอ
มีคอมเมนต์บอกว่าเสียงสะท้อน
เดี๋ยวเช็คเสียงให้นะ
แป๊บนึงนะคะขอเช็คความพร้อมก่อนนะเอาให้น้องบอสเข้ากล้องเยอะๆหน่อยค่ะ
น้องบอสเข้าไปเลย
ให้น้องบอส
เดี๋ยวเราโซโล่นะครับทุกคน
เราดูความหล่อของน้องบอสเราไปก่อน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็บอกเลยว่ามาในตรีมที่เกี่ยวกับผมเสียงปกติใช่ไหมเสียงปกติไม่สะท้อนไม่สะท้อน
อ๋อ พี่จะแอบ spoil ว่า
ว่า
ถ้า TikTok ใหม่ดูมันให้ราคา
โอ้โห ตอนนี้คือเครื่อง CEO เรา
เครื่องใหม่ใช่ค่ะ
spoil ก่อนเครื่องใหม่
โอ้โห
41 บาท
ทำขนาดนี้เลยเหรอแบงค์
คือเกินแบบกว่าราคาปกติ
อุ้ยโทษครับไม่เป็นไร
โบ๊ะบ้าอีกแล้วยังไม่ทันจะ <laughs> ไลฟ์เสร็จ
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ
อ้าว เดี๋ยวนะถูกจำกัด
เอาเปิดเพลงให้หน่อยได้ไหมคะ
2,000 คนแล้ว
ทำไมเมื่อกี้ขึ้นถูกจำกัดอ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นถูกจำกัด
ปฏิเสธนะคะโอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่บอส
พี่ลุงหรือเป็นที่แบบ
ไม่สะท้อนนะครับ
ไม่สะท้อนไม่สะท้อน
ใช่ใน
ไม่กับเสื้อไหม
ไม่ถูกจำกัดอะหมายถึงว่าเป็นที่เสื้อผ้าไหมคะ
ทีม
หมายถึงเป็นไปได้ไหม
หรอไม่นะ
ไม่
ปกติไม่นะ
เขาบอกว่าทีมของคุณมีความรู้สึกไม่สบายใจ
ฮะผมสบายใจมากเลย
<laughs> ไม่มีแล้วหายไปแล้วไม่จำกัดแล้ว
โอเค
ทีมเราสบายใจดีค่ะ
เอาไม่จำกัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่จำกัด
โอเค
น้องแบงค์พี่อยากได้เครื่องเปิดเพลง
มาครับมาครับทุก
หรือว่า
ตอนนี้
คนโอเค
เพราะมันเป็น
2,300 คนแล้วค่ะ
300 คน
โอ้ยเก่งมาก
แบงค์มายืนกดกระดิ่งเล่นเร็ว
2,300 ใส่เสื้อสีอะไรก็หล่ออ๋อจริงเปล่าแต่ย้อมสีผมอะไรก็ได้คิดว่าน่าจะหล่อเหมือนกันนะ
ปกติค่ะใส่เสื้อสีอะไรก็หล่อ นี่
คือตอนนี้เนี่ย